สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีชาว YouTube ขออภัยหลาย ๆ เด้อที่มันมืด เพราะอีหยังรู้ว่าเพราะว่าข่อยอยู่ในบ้านหม้องนี้บ่ได้เปิดไฟ ก็สิพาหมู่เจ้าไปเล่นหิมะ ตอนนี้หิมะตกแบบหิมะโปรยมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า แต่ว่าหม้องนี้ <laughs> มันแบบมันหลายขนาดเลยอ่ะหลายอ่ะ เห็นปะมันหลายแบบท่วมบ่แม่นถึงเอวข่อยบ่ว่าข่อยใส่รองเท้าอันนี้มันสิ <laughs> มันสิเข้าไปเครื่องนึงบ่บ่รู้ <laughs> พี่น้องพี่น้องมึงเครื่องขาข่อยแล้วแล้วเบิ่งข่อยสินอนเทิงหิมะพี่น้องเดี๋ยวกันเด้ออย่ามาเบิ่งเห็นว่าเครื่องขาเห็นบ่ หิมะหลายขนาด พี่น้องท่วมเครื่องขาข่อยเลยจ้าเออนี่บ่เห็นปานใดเด้นี่มันมันกลางคืนมันมืดข่อยอยากให้มันสว่างมีแดดมีหยังหนึ่งงามขนาดเลยข่อยลุกบ่ได้เด้อบาดนี้ เบิ่งเบิ่งฮอยข่อยนอนนั่นปื๊ดหิมะเต็มรองเท้าข่อยเลยเต็มถุงเท้าข่อยเลยพี่น้อง ก็ขาจ้า ถึงหัวเข่าข่อยเลยแหม่ปาดคนข่อยเหยียบเข้าไปลึกๆ หลายๆอีหลีนั่น พี่น้องพี่น้องเบิ่งบ้านแม่ย่าได้อนี่บ้านแม่ย่าเฮ้ยแม่ย่าข่อย กินกาแฟกินหยังกันอยู่หมู่กับอันบักอ้วนข่อยก็มาเล่นหิมะอยู่นี่ พี่น้องพี่น้องมันมันจมหอดอัน อันนี้ข่อยเลยแหมขาต่อยข่อย เห็นบ่ขาต่อยโอ้ยลุกบ่ขึ้นเฮ้ยหลายคักเขาจะต้องไปเคาะออกเพราะว่ามันเข่ารองเท้าข่อยเต็มเลย เคิงขานะคะ พี่น้องเบิงนี่ โอ้ยมันบ่มีผู้ใดย่างเลยพี่น้อง เป็นฮอยข่อยอย่างเดียวเลยฮอยข่อยผู้เดียวเลยนี่อืม ป้าติโตพี่น้องโอ้ยงามหลายพุ่นน่ะหมองนี้มันบ่มีคนเล่นข่อยมายามใดข่อยก็มาเล่นอยู่นี่พี่น้องเพราะว่า มันบ่มีผู้ใดเกตบ่มีผู้ใดเล่นอีหยังน่ะนะ เห็นบ่ เฮ้ยหลายขนาด หิมะ หิมะหิมะสวยๆมัน มันตกมาใหม่ๆมันอ่อนมันนิ่มคันว่า คันมันตกโดนแล้วนะ มันสิแข็ง เล่นบ่ได้ ลุกบ่ได้นะบาดนี้หิมะ หลายขนาด ฝ่าวเขาข้างในก่อนเพราะว่า มือค่อยแข็ง มือค่อยแข็งแล้ว เบิ่ง เบิ่งฮอยข่อยย่างมานี่เห็นบ่ ฮอยข่อยย่างมา ก็ย่างกลับฮอยเก่าคันว่าข่อยย่างฮอยใหม่นี่มันสีอันนี้ มันสีลึกกว่าเก่า <laughs> เดี๋ยวข่อยต้องปัดหิมะออกก่อน พี่น้อง หนาว เนี่ยบ่ค่อยเห็นบันไดมันมืด ไปก่อน